อีสามันเป็นตัวการ มันเป็นแม่สื่อแม่ชัก ให้คุณหญิงโสภากับ กับนายสมศักดิ์แอบคบหากันเจ้าค่ะ
คุณหญิง ยอดรักของผม ผมดีใจเหลือเกิน
เอาไปได้แล้ว
ไป คุณหญิงคุณสา ไม่ต้องตกใจนะครับนี่พี่วินิต พี่วินิต นี่คุณหญิงโสภาพนวดีที่ผมเล่าให้ฟังอะ ส่วนนี้คุณอุษา นี่พี่วินิตนะครับเป็นพี่แล้วก็เพื่อนรักผมเอง
รีบไปเถอะค่ะคุณสมศักดิ์เดี๋ยวนิชิตมาเห็นเข้าจะเสียเรื่องเปล่า
เชิญครับ
สา สามานั่งกับหญิงนะ
เออคุณหญิง
เอาใครจะนั่งตรงไหนก็นั่งเถอะเร็วๆเข้ารำคาญ
รีบนั่งเถอะค่ะ
เอ็งว่าหญิงโสภาหลอกข้างั้นหรือ
บ่าวเข้าไปดูในครัว ข้าวแช่ทำเสร็จแล้วนะเจ้าค่ะ แล้วเทียนอบก็ยังมีอยู่เต็มโหลเลยเจ้าค่ะ
ดี หญิงโสภากลับมาเป็นได้รู้กัน นี่หายไปไหนกันนะ ทำไมป่านนี้ยังไม่กลับมา
บ่าวไปดูให้เจ้าค่ะ
หม่อมเจ้าค่ะ พี่ชิดเอารถกลับเข้ามาแล้วเจ้าค่ะ
งั้นไปตามหญิงโสภาขึ้นมาพบข้าเดี๋ยวนี้
คุณหญิง คุณหญิงไม่ได้กลับมาด้วยเจ้าค่ะ
อะไรนะ
พี่ชิดขับรถกลับมาคนเดียวทั้งคุณหญิงโสภาแล้วก็สาไม่ได้กลับมาด้วยเจ้าค่ะ
คุณคุณหญิงให้ผมไปส่งที่ริมถนนแล้วก็เดินหายเข้าไปในตลาดบางลำพูขอรับผมผมรออยู่นานสองนาน ไม่เห็นออกมาผมก็ออกไปตามหา แต่หาหาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอขอรับ
เอ็งหาจนทั่วแล้วแน่นะ ลูกข้าไปหกล้มไปลมไปแล้งที่ไหนหรือเปล่า
เป็นไปไม่ได้ขอรับ สามันก็ไปด้วยครับคุณหญิงเธอมีกระเป๋าใบใหญ่ให้สามันถือตามเข้าไป แล้วก็หายไปในตลาดทั้งสองคนเลยขอรับ
คุณพระ หม่อมเจ้าค่ะ ไปไปดูที่ห้องคุณหญิงก่อนเถอะเจ้าค่ะ หม่อมเจ้าค่ะ
เจิม หญิงโสภาหนีออกจากบ้าน
บ่าวรู้เจ้าค่ะ ว่าคุณหญิงหนีไปกับใคร
หนีไปกับใคร เอ็งหมายความว่ายังไง
อีสาเจ้าค่ะหม่อม อีสามันเป็นตัวการมันเป็นแม่สื่อแม่ชัก ให้คุณหญิงโสภากับ กับนายสมศักดิ์แอบคบหากันเจ้าค่ะ
หมายความว่า หญิงโสภาหนีไป
หม่อมหม่อมเจ้าค่ะหม่อมหม่อมเจ้าค่ะ หม่อมหม่อมเจ้าค่ะหม่อมเฮ้ยพวกเองใครอยู่บ้างวะหม่อมเป็นลมมาช่วยกันหน่อยหม่อมเจ้าค่ะหม่อมหม่อมเจ้าค่ะหม่อมหม่อมเจ้าค่ะหม่อมเจ้าค่ะหม่อม
ผ่านมา ผ่านไป หรือหัวใจไม่เคย หยุดพัก สอหาเรื่อยมาความรักรัก ได้ประจักษ์แล้วเลยพ้นไป จะมี สักคน